เวียนมาเนี่ย สิไปไสละบาดนี่เอา ไม่เข้าบ้านบ่ ฮะแม่ขัน จะไปไหนถ้าตรงไปนี่ไปบ้านน้องโพนะ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย โอ้ย เหมือนเดิมครับคิดถึงลูกชายแล้วมั้งเนี่ย ลูกชายไหม มาปลุกลูกชายด้วย ลูกชายก็ลุกขึ้น โอ้ยคุณแม่ ผมกำลังง่วงเลยอ่ะ มาตอนไหนไม่รู้ตัวเลยอ่ะ เออมาทำไมจะอายมันนาแล้วน้อง <laughs> ไม่ต้องกลับคืนมาไม่มีของกินเลยไม่มีของกินเลยโอ้โหงาใหญ่งายาวดูครับแม่เช็คครับแม่คุณแม่ก็เช็คกันจัง โอ้เช็คกันจัง เช็คลูกชายกันจัง สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ขโมยอ้อยกินละไม่ขัน มามามาลงมา มา เออมาถอนออกมันก็บ่ค่อยเกิดได้บาด โอ้ยบ่ท่านได้ตัด เดี๋ยวพ่อสิมาตัดให้ดอก เวียนมาเนี่ย สิไปไสละบาดนี่เอา ไม่เข้าบ้านบ่ ฮะแม่ขัน สิไปไส ไม่เข้าบ้านเหรอ ฮะ อ้าว ถามแล้วไม่ตอบด้วย อะไรเป็นอย่างงั้นแม่ขันเอ๋ย คุณจะเข้าบ้านจริงๆเหรอเนี่ย ฮะ อุ้ย คุณจะไม่เข้าบ้านจริงๆเหรอ จะไปไหนนี่ ทำไมมาทางนี้นี่ ฮะแม่ขัน ทำไมมาทางนี้ ไม่เข้าบ้านเลย เส้นทางนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย ปะปะปะ เออหากินแล้วมันก็บ่งาม มามามา ถอย ถอย นั่นถอนออกอีกอู้ หญ้าอยู่บ้านไม่กิน ชอบกินข้างทาง <laughs> เออเนาะ วันนี้ก็ให้เดินออกกำลังกายหน่อย ไม่เข้าบ้านไม่เป็นไรอะ คอยดูแล้วกันว่าจะไปไหน ครับอยู่กับเราช่วงเช้าๆนะครับ ก็ประมาณสองโมง แปดนาฬิกา จะไปไหนถ้าตรงไปนี่ไปบ้านน้องโพนะ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ย โอ้ย เหมือนเดิมครับคิดถึงลูกชายแล้วมั้งเนี่ย เดินย่องย่องย่องไปแล้วนะครับแม่แม่ทุกท่าน โอ้ แรงความคิดถึง เสน่หาของลูก ตะวันน้อย ทำให้แม่ขันต้องเดินตามหา หยุดสักพักแล้วนะครับ ตอนนี้หยุดพักหนึ่ง ก็จะเลาะเล็มอาหารข้างทางไปเรื่อยๆ นี่ครับ ก็จะเลาะเล็ม หญ้าข้างทางไปเรื่อยๆนะครับหญ้าน่ะเล็มได้นะฮะ แต่ว่าข้าวน่ะห้ามเล็มของเขานะ เดี๋ยวควันแฟ จะว่าเอาเด้อควันแฟจะปรับไหมใส่โทษนะ เบาๆเบาๆไม่ต้องวิ่งนะ ค่อยๆแม่ขัน ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยแม่ขันจะวิ่งแบบ ไม่คิดชีวิตเลย ได้ยินเสียงลูกชายไม่ได้นะ เมื่อก่อนนี่แม่ขันนี่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วเขาจะวิ่งเลย แต่นี่แม่ขันก็ค่อยๆเดิน อ้าวลูกนอนอีกละ มองไปที่นู่นลูกนอนอีกแล้ว ลูกชายนอนอีกแล้ว ดูถ้าลูกชายนอนแล้วแม่ขันจะปลุกลูกยังไงอะ หูกลางละ อ้าว ดูครับ ปลุกลูกชายไหม มาปลุกลูกชายด้วย ลูกชายก็ลุกขึ้น โอ้ยคุณแม่ ผมกำลังง่วงเลยอ่ะ มาตอนไหนไม่รู้ตัวเลยอ่ะ โอ้ ผมกำลังนอนสบายๆเลยคุณแม่จ๋า โอ้ย แล้วคุณแม่มาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยโอ้มาถึงก็อื้อหือเขาเคลียร์กันเลยนะคะ โอ้โหดีใจคุยเลยทักทายเลย มาถึงก็ทักทายเลยน้องตะวัน ใช้เสียงเลยนะโอ้โหโอ้โห ดู ใช้เสียงเลยนะคะ มาถึงแล้วก็ใช้เสียงเลย ถามข่าวคุณแม่เลย อือหือ คุณแม่ครับ ผมอยากจะไปเล่นกองชายอ่ะ กองชายที่แม่ ที่บ้านคุณแม่มันเล่นสนุกมาก ดูครับ ทักทายเพื่อนด้วย อือหือ แม่ขัน ความสุขอันแท้จริงของแม่ สา สามแม่ลูกนะ และเพื่อนด้วยนะเนี่ย แม่กำไร เอาแล้ว ลูกชายทักทายไหมแม่ อือหือ ถามคุณแม่ละ แม่ขันก็ถามว่า หญิง เพื่อนหญิง ไปกินอาหารที่ไหนมา ไปอยู่ที่ไหนมาไม่เจอหน้าเลย นี่ ทักทายกันน่าดูเลย ทักทายกันน่าดูเลย โอ้โห โอ้โห เสียงร้อง ทักทายกันตลอดเวลา แต่คุยกันเบามาก แม่ขันคุยเสียงเบามาก ไม่กระโตกกระตาก โอ้โห เริ่มมีเสียงครับ น้องตะวัน ใช้เสียงก่อนเพื่อนเลย ใช้เสียงก่อนแม่ๆเลยนะ เนี่ย ดูครับ คุณแม่ตัวเองแล้วไม่ไปเคลียร์คลอเลยนะ น้องตะวันดูครับ อือหือ มาถู มาออเซาะคุณแม่ เออเหอ ออเซาะเพื่ออะไรเนี่ย อยากจะไปเล่นกองทรายแล้วสิท่า ฮะ ออเซาะคุณแม่ทำไม น้องตะวัน ให้แม่ขันชวนไปเล่นกองทรายที่บ้านเหรอ อือหือ อยากจะไปมากแล้วสิท่า แหม ที่บ้านของแม่ขันนี้ดันมันเล่นสนุกมากเลยนะ นี่ เล่นสนุกมากเลยนะ บ้านแม่ขันนะ เอ้ย โอ้โห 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 กำลังดีครับ กำลังดี นี่ นู่นแน่ นั่นแน่ กำลังดี ได้นอนเต็มอิ่มแล้ว สบายใจเขาละ ลูกชายแม่ขัน สบายใจเขาละ เย้ มาหาแล้ว มาทำไมจะอายมันนาแล้วน้อง <laughs> ไม่ต้องกลับคืนมา ไม่มีของกินเลย ไม่มีของกินเลย โอ้โห งาใหญ่งายาว ดูครับแม่เช็คครับแม่ คุณแม่ก็เช็คกันจัง โอ้ เช็คกันจัง เช็คลูกชายกันจัง อื้อหือ โอ้โหโอ้โห นี่ครับความสุขทั้งสองทั้งสามเลยนะฮะ ก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับฝากเข้าไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไปแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม